วันที่ประมาณที่ยี่สิบสามยี่สิบสี่ก็ออกแล้ว ท้องครับ <laughs> เพราะว่าปีใหม่ไปอีกก็จะแลกเงินน้ำ ลุงอาจมามาแจก เมื่อนี้นะคะ ทุกคนมาดูอาหาร คั่วกุ้งคั่วกุ้งนะคะ อันนี้ก็ทอดหมูของไทเกอร์โอ้เดี๋ยวท่านได้แนะนำหลานซ้ายอยู่ ไปยืนพูดนะ หาหลานซ้ายนะคะ หลานชายเป็นบุรุษพยาบาลนะคะ เมื่อกี้นะเมื่อกี้นะข่อยไปหาหมอก็ไปอ่า แวะหาหลานซ้ายพร้อมนะคะ ทุกคน เบิ่งดู หุ่นปานคุณหมอใหญ่พุ่นละหลานข่อย <laughs> เรียนต่อจบด็อกเตอร์ได้ล่ะ <laughs> นั่นแหละ เบิ่งดู วันนี้ก็อ่อมปูนาอีกแล้วนะคะ แล้วก็ส้มตำ อาหารบ้านๆแต่อร่อยสุดๆเลยฝีมือน้องสาวเหมือนเดิม แต่ข่อยมาอยู่บ้านข่อยว่าเฮ้ยทำอาหารจักเทื่อทุกคน ป้าดเบิ่งดูมื้อนี้นะปูหลายมันแต่แซ่บ อืม แต่ว่าอยากกินนะ โอ้ควันพอฟื้นมันนั่นนั่นอ่ะ อยากกินแกงอันอัน ผักขี้เหล็กอยู่
หาเก็บมาจ้ะ
เฮ้ยแต่แต่ไอ้แววบอกว่าโอ้คือหายากแต่ยาย <laughs> ไอ้แม่ว่าไม่อยากได้ดอกผักปังอยากได้ผักขี้เหล็กแล้วสั่นว่าโอ้ยยายหายากโพดว่าสั่น
เครื่องมันงามๆเอามาให้เรียพาแต่ละเงา
เตี้ย
ต้มยำไหนไปแกงจะเกีย
อืม นั่นแหละค่ะอาหารบ้านๆแต่ว่าแซ่บคัก ป้าแต่แซ่บอีหลีทุกคนเบิ่งดูอ้อมอีปู นี่ครับ อ้ออีปูปรุงแล้วนะคะป้าดมันจะแซ่บคักแน่ วันนี้ก็ตำส้มตำใส่ปู ดองนะคะนี่แหละ
เอาใส่อีกไหมค่ะ
หืม อืมตักสองถ้วยก็ได้ลูกหล่ะ บ่บ่ตักถ้วยใหญ่ตักสองถ้วย
บ่ทันให้เงินมันเด้
เนี่ย
อีแดง
เอาให้แล้ว
เจ้
อืมตะวัน
โอ้ มีแมงวันตัวหนึ่ง เบิ่งดูทุกคนแต่แซ่บคักแต่แซ่บแน่อันนี้บองปลาร้ามื้อเช้านี้ เบิ่งออมอีปูแหมโอ้ยอันนี้ของหลานชายชอบกินนั่น
ที่ผู้ดวง
เอออ่ะอาบานเฮากิน
เบอร์หนึ่งโฆษณาให้เจ้า
เบอร์หนึ่งหมอน้องแต่
บ่
ผู้ประดิษฐ์น่ะเออมื้อนี้ไปพ้ออาจารย์สุทธิพงษ์แล้วก็เว้าเรื่องอันนั่นอยู่แล้วเป็นอ่าร้องอ่ะ
มันกินข้าว มันกินข้าวมันกินข้าวอ้อมปูจะแจ้จะแจ้
อันนี้พร้อมตำบักหุ่งแซ่บ
จะมาห่วง
มาแล้วเนี่ย
ของก็หาของก็หา เอาไหม ถือว่าแรก
กำลังกำลังใจ
อืม อืม แซ่บแซ่บคักแซ่บแนว มื้อนี้บ่ได้กินข้าวเที่ยงดอกว่าเที่ยง
กินลูกชิ้น
เป็นลูกชิ้น ตอนพักนะ ผักเราตา
กินไม่กินตลาด คือแล้วเป็นตลาดเลย
โอ้เด็ก
แต่มื้ออื่น เลิกงานก็ไปตลาด
หาเมื่อนั้นไปตลาดนัดหาซื้อมันเจียวใส่ก็บ่มี
ตลาดน้อย
เขาเขาเซาเปิดเขาเซาปลูกแล้วคือได้บ่ ทางบ้านเฮา
บ่ค่อยมี มันมีเขาเอามาขายแล้ว
นั่นล่ะ
บ่กินเขากินมันเขียวของเขา มันเขียวญี่ปุ่น
นั่นล่ะ มันเจียวมันบ้านเฮาเอิ้น มันเทศเตี่ยหือ้
โอ
อยู่หม้อง
อืมมาแล้วมาแล้ว
มา ข้าวเลย
จะเล่นไหมอ่ะ
ถ้าอยากไปไหนจะพาไป
มันก็ต้องเหม็น
บอกดิ
โอ๊ย ขายเพื่อไม่เอาอะไรหรอก
กุ้งเต้น
มันไม่เต้นแล้ว มันนอนหลับ
โอ้หลานนั่นของโปรดใช่ไหมน่ะ
เอาไหม
อืม
กับกับหมูไหม
แต่ไม่มีไข่เจียวนะ อ้าเดี๋ยวดู
ชิมดูก่อนไม่เค็ม หมักหวานบ่เค็ม
คืนอย่างหิวข้าว
อืม แล้วก็
นี่ทอดไข่ให้กิน
อืม
เพิ่นตีเพิ่นตีไข่เองได้เพิ่นว่า
คืนนี่ อืมเพิ่นทอดเอาเอง
ครูยายอ่อมบอกว่าตีไข่แบบนี้แบบนี้เพิ่นได้เพิ่นสอนดิน
อืม
นั่นเหรอ
เตียงข้างหลัง
อืม แล้วก็ทำไอ้นี่ให้ร้อนแล้วก็มันจะได้ฟูฟูเออกรอบกรอบเพิ่นว่าฟูเพิ่นว่ากรอบกรอบ
แล้วก็กรอบกรอบ
อืมกรอบกรอบอ่ะ
อืมนี่
อะไรติดคอ อ๋อ เห็ดปุยลุยอยู่ เสื้อน่ะครับแล้วนั่นน่ะ
สิกินหยังล่ะเนี่ย ไม่รู้เข้าบ้านหรือยัง
อืม ก็อยู่รักเห็นจ้ะ
เมื่อเนี่ย
หลังมาเนี่ย
ลงไปค่ะพี่
มัว
ว่าจะมีคือปีอยู่ไง
อืม
ทุเรียน ปลูกได้เลย
อืม
ทุเรียนที่ปลูกอยู่ตรงเขา
ตายหมดแล้ว
ฝากฝากเขา